ไปเก็บกะเพราค่ะ อันนี้ทำกะเพราให้ลูกชายกินด้วยกันดูค่ะ นี่
นี่มัน
โอ้ เห็นไหมคะ ที่คุณปู่ถมดินนะคะ เออเป็นไง โอ้
ที่ถมดินไว้ใช่ไหม
ยอดดูยอดค่ะยอด ดูดิ ยอดกะเพราค่ะ ดู ที่ปู่ถมดินไว้นะจ๊ะ เห็นไหมที่ลงไว้กะเพราเต็มเลยค่ะ
ได้ผลไหม ได้ผลไหม
ได้ผลนะคะ ดูค่ะดู เต็มเลย แล้วก็นี่นะคะ มีผักอีตู่ด้วยนะคะนี่ ยอดเบลอเบลาเลย ผักอีตู่ ใบแมงลักบ้านเราค่ะ
มะละกอ
เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ กำลังออกค่ะกำลังออก กำลังออกค่ะ นี่มะพร้าวต้นนี้กำลังขึ้น
เก็บต้นมะเขือกำลังขึ้น
มีมะพร้าวเจ็ดต้นอยู่บ้านค่ะ นี่ดูค่ะดู ดู
เก็บเอาเก็บต้นมะเขือ
เดี๋ยวจะ เอาให้ดูนะคะ ใหญ่
เนี่ย
อ่อนๆโอ้มีมะเขือด้วย
มะเขือจะขึ้นเอา
นี่ค่ะ นี่มะเขือ มะเขือก็ขึ้นค่ะ อ้าวนี่พ่อนี่ เอาขึ้นตามนั้นเลยค่ะ
มัน
คือมันใช่ไหม
มันมัน
มันแซง มันที่เอามาปลูกนะคะ เป็นมันแซง ได้กินครั้งหนึ่งแล้วค่ะ ก็เลยขยายมาปลูกตรงนี้ ดูค่ะ ยอด วันนี้ผัดกะเพราอร่อยอร่อยจ้า ดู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  ดูค่ะดู <laughs>